อ่า มันจะไม่ได้ แล้วก็ data หนึ่งได้ไหม ได้ เพราะว่ามันเป็นทั่วไปหนึ่งก็คือเหมือนกับ x หนึ่ง x สองอะไรเงี้ย sharp include sharp university ได้ไหม ไม่ได้ เพราะมันเป็นอักขระพิเศษ int ได้ไหมล่ะ int ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ในกรอบนี่ไง int ก็ไม่ได้เหมือนกัน double เก้าอ่ะ ได้ไหม ได้ double มาปั๊บอุ้ยก็ double นี่ไง อยู่ในอยู่ในอ่ากรอบนี่ไง แต่อันเนี้ยคือ double เก้าไง มันคือ double เหมือนกับ x เก้า x สิบเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้ถือว่าได้ อันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันเป็นการบอกว่าไอ้ char เนี่ย เนี่ยเห็นไหมที่เราบอกตั้งแต่แรกว่าถ้า char ไม่ได้ใส่ไอ้ตัววงเล็บนั่นน่ะ มันจะมีค่าแค่หนึ่งไบต์ก็คือหนึ่งตัวอักษร ยกเว้นแต่ว่าเราไปกำหนดค่ามันว่าเป็นยี่สิบตัวอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นยี่สิบไบต์ include อะไรก็ อันนี้ก็ไม่ต้องไปจำมัน เป็นไซส์ของมัน เป็นความจุของมัน ลองนี้อ่ะอันนี้ก็ตามที่เราเรียนตั้งแต่แรกเลย int ตัวแรกอ๋อไอ้ int ตัวแรกเนี่ย int ก็คืออะไร ตัวเลข โดยที่ไอ้ number เนี่ย มันก็คือ x นั่นเอง ก็คือตัวแปร แต่ณที่นี้ก็คือตัวแปรเขาบอกว่าเท่ากับห้าก็คือเป็นการบอกให้คอมพิวเตอร์ได้รู้ว่าไอ้ int number มันก็คือห้า int x int x มันก็คือห้านะ โดยที่เขาจะประกาศเนี่ย ประกาศเปอร์เซ็นต์ d โดยที่เป็นเปอร์เซ็นต์ d ของอะไรล่ะ เปอร์เซ็นต์ d ของ number ไง อันเนี้ยก็จะอยู่ตรงนี้ ไอ้ digit digit อ่ะก็คือ float เนี่ย digit คือมันก็จะเป็นอะไรก็มันก็จะเป็นห้า สี่จุดห้าติดติดกันเลย แล้วก็หกจุดเจ็ดแปดแล้วก็ A เนี่ย นี่คือคือหลังจากที่เรารันออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ไอ้ digit สองเนี่ยไอ้ digit หนึ่งก็คือเนี่ยมันจะเรียงกันเลย เมื่อตัวที่หนึ่งเขาก็จะตรวจสอบตัวที่หนึ่งว่าเปอร์เซ็นต์ d ของอะไรล่ะเปอร์เซ็นต์ d ของ number number คืออะไร number คือห้าที่เราประกาศเนี่ย number คือห้าเราประกาศ number คือห้าเราจะประกาศตรงนี้เลยก็ได้ หรือจะไปรับค่าคีย์บอร์ด แต่ถ้าเราประกาศแล้วเราอยากให้มันออกมาแบบนี้เลย มันก็จะออกตามที่เราประกาศเอาไว้ เพราะว่าคอมพิวเตอร์จะจำข้อมูลว่าไอ้ number มันเท่ากับห้านะ มันบอกว่า percent d percent d คือตัวเลข ตัวเลขของอะไรล่ะ ตัวเลขของ number number คืออะไร number ก็คือห้ามันก็จะออกมาเป็นมันตะเกียบคือห้าเปอร์เซ็นต์ f เนี่ยเปอร์เซ็นต์ f สองแล้วก็เปอร์เซ็นต์ f อันนี้คือสองสองอะไรนะสองทศนิยมที่สองตำแหน่งแล้วก็นี่ทศนิยมทั่วไปเป็นของ double ก็เป็นสองตำแหน่ง แล้วก็เปอร์เซ็นต์ c ก็คือตัวอักษรหนึ่งตัวเนี่ยเปอร์เซ็นต์ c ตัวอักษรหนึ่งตัวก็คือ A ไงเมื่อเราอยากเมื่อเราอยากให้เป็นตัวอักษรมันก็ต้องใส่แค่ตัวเดียวนะ ไม่ใช่สองตัวเป็นตัวเดียวเท่ากับ char char x เท่ากับ a แล้วก็ semicolon มันก็คือจะบอกจะบอกว่าไอ้ char ax เนี่ยมันก็คือ a ไอ้ test มันก็คือ a โดยประมาณ โอเค มันก็ไม่มีอะไรประเด็นมาแล้วหนึ่งอันแรกต่อมาอันนี้ก็เป็นของ char เป็น array อันนี้ก็ไม่มีอะไร แค่เขาประกาศตัวแปรออกมาเป็นข้อความข้อความหนึ่งโดยที่ข้อความนั้นนะก็จะมี welcome ใช่ไหมจำให้ดีนะคือ char ที่หนึ่งเนี่ย char ที่หนึ่งเขาให้บอกมาเป็น char ที่หนึ่งเนี่ยเป็น อันนี้ก็จะเป็นศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกจะมีหกตัว มันเป็น welcome เอ้ยหกตัวได้ไงวะ well well เออหกตัวศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ศูนย์เนี่ยศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแต่เนี่ยมันบอกว่าให้ print f ไอตัวที่ศูนย์นะ โดยเป็นเปอร์เซ็นต์ c ก็คือเป็นตัวอักษรของอะไรล่ะ ของ char ที่หนึ่งจำได้ไหม เมื่อเราอยากให้เปอร์เซ็นต์ c อะไรหรือเปอร์เซ็นต์อะไรนั้นน่ะ เราก็ต้องบอกค่ามันด้วย ดังนั้นเมื่อเรา run ไอโค้ดอันเนี้ยเมื่อเรา run ไอโค้ดอันนี้อย่างเดียว มันจะออกเป็น W เพราะว่ามันแค่เอาแค่ตัวที่ศูนย์มันเป็นของ array อันนี้ก็ไม่ต้องอะไรก็ได้มันแค่ให้รู้รู้รู้เฉยๆในที่อาจารย์สอน นี่พอให้ get ไง อันที่สองอ่ะ ลองดูอันที่สองลองดูอันนี้ อันนี้นะอันนี้ก็คือ string ที่สองเนี่ย string ที่สองมี G O O D good good แต่ในที่นี้เขาบอกว่าให้เอาตัวที่หนึ่ง โดยที่ตัวที่หนึ่งเนี่ย is คืออะไรจุดจุดเปอร์เซ็นต์ c เปอร์เซ็นต์ c ของอะไรล่ะ ของ string แต่เป็นตัวที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะแสดงค่าอันนี้ออกมา เอ้ย คืออันนี้แหละ เอ้ย เออ ถูกเลยแหละเนี่ย มันเป็นศูนย์หนึ่งสองสามมันรับค่าศูนย์ออกมาศูนย์หนึ่งสองสามค่าที่หนึ่งก็คือ O ไม่เชื่อก็ลองเขียนดูมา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  char string สองเท่ากับเรากำหนดค่าออกมาเอ่อ G G O O G L E glue glue ดูไหม TikTok อ่ะ O D เคยดูอ่ะเนอะวี G O O G L E glue glue อันนี้ก็จะเป็นการประกาศค่าออกมา colon โดยที่เราจะ print f ก็คือแสดงค่าออกมา print f เป็นของอะไรจำได้ไหม print f ภายในฟันหนูเนี่ยเราจะเขียนอะไรก็ได้ I love you ก็ได้ฮะ I love you I love you แต่ณทีนี้มันบอกว่า มันบอกให้คนอ่านได้รู้ว่าไอ้ string สองไอ้ตัวที่หนึ่งเนี่ย คืออะไรเราก็บอกนะ string มันไม่เกี่ยวมันแค่พิมพ์ออกมาเป็นข้อความนะว่า string ตัวที่ string สองของตัวที่หนึ่งเนี่ย is percent c โดยที่ percent c ของอะไรล่ะ percent c ของอะไรจำได้ไหมเมื่อเขียนเสร็จแล้วอ่ะเราก็ต้องคลิกขวาหนึ่งครั้ง แล้วก็ลูกน้ำแล้วก็เขียนตัวแปรนั้นๆออกมาเลยจำไว้ว่า print ไม่มี and and ใช้เฉพาะแค่ scanf ณที่นี้เราให้คอมพิวเตอร์ได้รู้ก็คือ string สองใช่ไหมแล้วก็เขียนเลย string เขาอ่านว่า string สองนะ string สมมติเราเราใส่แค่ string ตรงเนี้ยมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย แต่ณที่นี้ภายในกล่องข้อความคือภายในความจำของมันเนี่ยเนี่ยเขาก็บอกแล้วความ string โดยมีความจำของมันก็คือมีความจำสี่ตัวนะ ก็คืออันนี้กับอันนี้นี่นี่นี่แต่เราอยากให้มันออกเป็นตัวที่เท่าไหร่ ในนี้ก็คือตัวที่หนึ่งแล้วก็ใส่ semicolon มาที่ตัวศูนย์จบ เนี่ยมันก็จะแสดงค่าออกมา string ที่หนึ่ง is o c o ไม่ใช่ให้เดี๋ยวบิน o ก็คือ good เนี่ย o เชยได้ยินชื่อนี้ทีไรขนลุกครับเร็วแน่ตัวที่สองเห็นไหมมันไม่ใช่ตัวที่สองตัวที่หนึ่งอ่ะมาดูใน <laughs> เดี๋ยวหัวเราะสิ <laughs> เนี่ยไอเอาคนนี้วะเนี่ยไอไอตัวเนี้ยมันก็คือการ การบอกค่าของมันคือ char ใช่ไหม char char อะไรก็ได้ char x อ่ะ x โดยที่เราบอก char x ก็คือจะมีทั้งเอ่อ good ก็จะมี good เนี่ยณที่นี้ไอ้ตรงเนี้ยมันก็คือตัวของมันจะเป็นตัวสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม ภายในสมองถ้าเราแงะสมองของคอมพิวเตอร์ออกมาใช่ไหมมันจะเห็นตัวแบบนี้ เป็นไบต์เขาเรียกเป็นไบต์ ถ้าไปย้อนเมื่อตอนปีหนึ่งเทอมสอง ของอาจารย์สอนเกี่ยวกับไอ้ไบต์ไอ้ขนาดเนี่ยมันก็คืออันนี้แหละ คืออันนี้ก็คือขนาดตัวที่หนึ่งตัวที่ตัวที่ศูนย์ตัวที่หนึ่งตัวที่สองก็ตัวที่สาม ในที่นี้มันจะมีอยู่ ขนาดทั้งหมดสี่กล่อง โดยที่กล่องแต่ละอันเนี่ยมันจะประกอบด้วย G O O G L E glue glue ไม่ใช่เล่นแล้วเล่นซ้ำไม่ได้ณทีนี้ มันก็คือขนาดของมันเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ โดยที่เราคำสั่งให้มันตามใน บทเรียนนะ ก็คือ printf printf อะไรก็ได้เนี่ยข้อความ I love you อ่ะ I love you I love you is percent c โดยที่เราอยากให้ออกมาเป็น percent c ก็คือเป็น ตัวอักษรตัวเดียว แล้วก็หมด อันนี้ก็คือเป็นข้อความหนึ่งข้อความ โดยที่ percent c อะไรล่ะ อย่าลืมหลังจาก percent c อะไร เราก็ต้องเขียนให้มันให้คอมพิวเตอร์ได้รู้ว่า percent c ของตัวไหนก็คือตัว x โดยที่ตัว x เราจะบอกให้มันเป็น percent c ของตัว x ที่เท่าไหร่ล่ะ ในที่นี้ก็คือตัว x ตัวที่หนึ่ง อ่า เนี่ย ตัว x ตัวที่หนึ่งนี่ไง เห็นไหม ตัว x ตัวที่หนึ่ง มันก็เลย ปรากฏออกมาว่า I love you is percent c ตรงนี้เนี่ยก็คือ O O อีกแล้ว ก็คือ O เห็นไหมเนี่ย เนี่ย O พวกมันคือตัวที่หนึ่งไง แต่ถ้าเราไม่ได้ใส่ตัวที่หนึ่งอะ ถ้าสมมติเราไม่ได้ใส่หนึ่ง มันก็จะเพียงจะอะไร มันก็จะเขียนไว้ทั้งหมดเลยเห็นไหม อ๋อผิด อ่าอ๋อมันต้องเนี่ย string เนี่ย มันก็จะพิมพ์ออกมา ถ้าเราไม่ได้ใส่ นี่อะไรวะเนี่ย เปอร์เซ็นต์ C ของอะไรอ๋อ มันเป็นเปอร์เซ็นต์ C ไง เนี่ย ถ้าเราใส่เปอร์เซ็นต์ S มันจะเป็น good ก็คือทั้งหมดนี้เลย อ๋อ มองไม่เห็นโทษที เนี่ยเห็นไหม เมื่อเราใส่เปอร์เซ็นต์ S แต่เป็น string มันจะเขียนทั้งหมดเลย เพราะว่าเราไม่ได้บอกว่าให้ใส่ใน กล่องไหน มันก็เลยออกมาเป็น good ทุกตัว แต่เมื่อเราอยากได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น เราใส่เปอร์เซ็นต์ C เปอร์เซ็นต์ C คืออะไร character หนึ่งตัว เราก็จะ ต้องบอกว่าเอาตัวไหนล่ะ คอมพิวเตอร์มันจะได้บอกไง ถ้าเราไม่ได้ใส่ เนี่ยถ้าเราไม่ได้ใส่สี่เหลี่ยมเนี่ยกล่องคอมพิวเตอร์ก็จะไม่รู้ไงว่า จะให้เอาตัวไหนแต่ถ้าคอมพิวเตอร์บอกว่าเอาคอมพิวเตอร์ให้ปรากฏตัว D แต่เดี๋ยว user งอนไงว่าไม่ใช่ตัว D ฉันจะเอา G เนี่ยคอมพิวเตอร์มันก็จะไม่ทำงาน ลองดูปั๊บมันก็จะอยู่อยู่นิ่ง ๆ เลยเปอร์เซ็นต์ C อะไรวะ จบไม่มีอะไร is แล้วก็เลยต้องเขียน character ตัวไหนล่ะก็คือพยัญชนะตัวไหนที่ต้องการคือกล่องไหน ใน array ก็คือในกล่องเนี้ยตามในไบต์ที่เราเขียนใน iPad หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยเราก็ต้องเขียนสี่เหลี่ยม ตัวที่ไหนเช่นตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่งก็คือตัวนี้ เราจะนับศูนย์ก่อนนะศูนย์หนึ่งสองสามตัวที่หนึ่งมันก็เลยจะออกมาเป็น character ตัวที่หนึ่ง is O ไอตัวเนี้ยไม่ต้องสนใจ มันเป็นแค่ข้อความข้อความหนึ่งที่เราอยากให้มันออกมาในหน้าตาของตัวสีดำแล้วจะเขียนว่า Tony is โอ้เขียน Tony ไม่ได้ว่ะเนี่ย here แปลว่าใกล้เอ้ย here แปลว่าอะไรวะ เนี่ย here is percent c percent c ของอะไรล่ะ percent c คือพยัญชนะหนึ่งตัว โดยที่เราก็ต้องเลือกว่าจะเอาตัวที่เท่าไหร่ ในนี้ก็คือเอา string ก็คือเนี่ย เอาตัวที่หนึ่งมันก็คือ o มันก็เลยบอกว่า เออ เนี่ย มันก็เลยเป็นแบบนี้ อ่า ไอ้ตรงเนี้ยเราจะพิมพ์ว่าอะไรก็ได้ แต่เราจะพิมพ์ว่า character หนึ่งเพราะว่าเราอยากให้คนได้รับรู้ว่าไอ้ character หนึ่งก็คือของของอันนี้นะ แค่นั้น พอ get นะพอ get นะ พักหายใจก่อน โอเค เดี๋ยวมาต่อกัน ถ้าใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ถามหรือว่าทักถามได้เลย เดี๋ยวผู้ช่วยศาสตราจารย์นววี จะ <laughs> เป็นคนตอบ G เนี่ย G คือตัวที่ศูนย์ก็ไม่มีอะไรแค่ให้รู้หรอกว่าไอ้ไอ้เนี่ยมันคืออะไรให้พอเข้าใจว่ามันคืออะไรกันแน่ พอเข้าใจนะเรื่องของ string ก็คือเรื่องของข้อความที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยม มันมีสี่กล่องเนี่ยศูนย์หนึ่งสองสามเนี่ยแต่ถ้าอันนี้มันก็จะนับศูนย์หนึ่งสองสามโดยที่ไม่ต้องแยกไง มันก็จะสามารถใช้แบบนั้นได้เลย